จะกล่าวถึงองค์ศรีกษัตราออกจากอาดาเอาเดินดง
ก็เช้าเช้าแบบนี้นะครับ อากาศแบบ อืม อึมครึม ใครๆก็อยากนอนต่อนะครับ แต่ว่านอนไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องตื่นมาทำงานนะครับผม นี้นะครับผมก็จะเป็นการเล่าเรื่องนะครับ เกี่ยวกับประสบการณ์ตลอดหนึ่งปีนะครับ ที่ผมได้อยู่ในรั้วมหาลัยของมน.ครับว่าผมต้องแบบ ฝ่าฟันอุปสรรคอุปสรรคนะครับ อันหนามแหลมคมไฟโลกันอะไรทุกสิ้นทุกอย่างครับ มันประทงปะทะมาหมดนะครับ ตลอดหนึ่งปีนี้ครับ เดี๋ยว เราไป <laughs> เราไปฟังกันดีกว่าครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ ผมนายรัฐภูมิ พันธาธิก นิสิตชั้นปีที่หนึ่ง คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับผม อ่า สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา นี่เป็นเทคที่สี่นะครับ ที่ผม พูดถูกนะครับผม สามเทคที่ก่อนหน้านี้คือแบบพูดผิดนะครับผมต้องแก้ใหม่นะครับ ก็ดีแล้วนะครับที่พูดถูกครับ ก็ไปต่อครับ เข้ามหาวิทยาลัยมาครั้งแรกนะครับ ตอนที่ติดแรกๆเลย ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้คณะนี้มันคืออะไรครับ ก็มันเขียนว่าเทคโนโลยีแล้วก็อะไรสักอย่างนะครับ ผมก็คิดว่าแบบเออคงเป็นแบบพวก เอ่อตัดคงตัดคลิปตัดรูปนี่ตัดนั่นนะครับ ไอตัวเราก็ไม่ค่อยมีพื้นฐานอะไรด้วยนะครับ ตัดก็แบบทำแบบเกรียนๆนะ <laughs> ก็นะครับผมลองติดก็ลองลองเข้ามาศึกษาดูครับ ก็ก็ถือว่าโอเคครับ รายวิชงรายวิชานี้ก็ ถือว่า ใช้ได้นะครับ ก็ชอบชอบในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ชอบที่นี้หมายถึงแบบการเรียนการสอนนะครับ ก็ดีดีมากเลยครับ อ่าบางรายวิชานะครับ มันก็จะมียากง่ายครับ ปะปนกันไปครับ อย่างวิชานี้ครับผมผมชอบมาก <laughs> เออผมผมผมรักรายวิชานี้นะครับเอ่อรายวิชาของอาจารย์กอบสุขนะครับผม ก็นะครับ อ่าบางรายวิชาครับ มันก็มียากนะครับ มีมียากมีง่ายปนปนกันไปครับ แต่ว่าอันที่ยากก็ยากเลยนะครับ แบบว่าลากเลือดอะแบบ แบบเลือดซิบเลยครับ เพราะว่าบางอย่างนี่ เราแบบไม่มีพื้นฐานนะครับผม ไม่มีพื้นฐานมาก่อน แต่ว่าเราก็สามารถที่จะ ฝึกฝนได้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเรามันก็ขี้เกียจนะครับ มันก็ <laughs> โอเคครับผม ไป ไปต่อครับ ครั้งแรกครับผมที่ผมก้าวเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ย ผมก็สังเกตครับว่า เอ่อ อย่างแรกเลยครับ ก็คือแบบพวกต้นมงต้นไม้อะไรเงี้ย คือเยอะมากเลยนะครับ คือมันดูแล้วมันแบบว่าสบายตาดีนะครับ มันก็เป็นแบบจุด ร่มเงาให้เรานะครับผม คือมันสบายครับ ดูแล้วแบบมีความแบบว่าพักผ่อนหย่อนใจอะไรได้ด้วยนะครับผม อาหารการกินที่นี่ก็ถือว่าอร่อยนะครับผม เอ่อ ถ้าเป็นหอในนี่ผมแนะนำร้านแบบพวกร้านข้าวเหนียวครับ ร้านข้าวเหนียวแบบหน้ามอ หน้าหอโอ้โห อร่อยมากครับ คือแบบพวก อ่า น้ำตก ลาบ กะเพรา เอ่อ หมูทอดอะไรพวกเนี้ย โอ้โห แล้วเขาให้เยอะนะครับ แบบให้แบบบึ้มบั่มซัมเบ้เลยครับ กินทีแบบจุกคอครับ ก็อร่อยนะครับผม แนะนำนะครับ ใครที่แบบยังไม่เคยลองก็ไปลองกันได้นะครับผม ร้าน ข้าวเหนียวนะครับ หน้าหอในจะมีคุณลุงยืนขายอยู่นะครับ ก็ไปทักทายกันได้นะครับผม แกใจดีนะครับ สังคมในรั้วมหาลัยเราก็จะเจอกับคนมากหน้าหลายตานะครับผม นิสัยใจคอมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนมากที่ผมได้พบเจอมาหรือได้ไปสัมผัสประสบการณ์นะครับผมก็จะเจอกับ นิสัยดีๆนะครับ ถือว่าผมโชคดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผม หลังจากที่ผมได้อาศัยอยู่ในมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ครบหนึ่งปีแล้วครับ ผมก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับ เจอประสบการณ์นู่นนี่นู่นนี่นั่นนะครับ บางอันก็ดี บางอันก็แย่นะครับ แต่ว่าสังคมนะครับ มันก็ปะปนกันไปครับผม เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับ จากการใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยเลยครับ อย่างแรกก็คือการบริหารเวลานะครับ ในการใช้ชีวิตนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการ เอ่อ ตื่นเช้ามาทำกิจวัตรประจำวันนะครับ ไปเรียนกินข้าวอะไรเงี้ย มหาลัยครับ มันจะสอน สอนให้เรารู้นะครับว่า เออ เนี่ยเวลามัน มันต้อง เราต้อง มันต้องจัดสรรดีๆนะ แบ่ง แบ่งไว้เป็นแบบการทำงงทำงาน การทำอย่างงู้นอย่างงี้ครับผม คือมันนะครับ มัน มันสอนเราได้เลยครับ อุปสรรคและปัญหาที่เจอในมหาลัยนะครับ ตอนนี้ก็ร้อน ร้อนเงินครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของ การทำงานนะครับ การบริหารเวลาก็อาจจะต้องทำให้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าพอเราโตแล้วเนี่ย เอ่อ เรื่องอะไรหลายๆอย่างเนี่ย มัน การบริหารนู่นนี่นั่นนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ ในการใช้ชีวิต มาในส่วนของ ช่วงปิดคลิปแล้วนะครับผม ใครที่ดูมาถึงจนจบก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ โชคดีไม่มีหนี้ครับผม ขอบคุณครับ